ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนา ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ห้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เม็ดเดียว ห้าเก้า ชุด สาม ตัว สามห้าเก้า ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ